สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ มื้อนี้สิพาเข้าป่าเลาะเบิ่งสมุนไพร ไปครับ
ไป
จำบ่ได้บ่ โอ้ยต้นที่ว่าที่ทิศอามเอาไปตำเอาที่เอาไปต้มให้ต้ม
นี่นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับในป่า ชื่อภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า ผู้เฒ่าล้มลุก จักล้มลุกแบบใดนะครับ
พูดยาก
นี่แหละ เว้าเป็นภาษาอีสานนี่เว้าเป็นภาษาไทยได้บ่คล่อง
นี่ได้ต้นหนึ่งแม่น
สรรพคุณ ผู้เฒ่าล้มลุกก็เป็นยาบำรุงร่างกายท่านชายให้แข็งแรงครับ ทำให้เจริญอาหารแก้ปวดเมื่อย แก้ปวดคอครับ นั่นแหละครับสรรพคุณก็ดีอยู่เด้ครับ มีลูกน้องมาด้วยนะครับลูกน้อง3ตัว <laughs> นั่นลูกน้อง
มวนพอละ
นั่น
มวนหลายมวนหลาย
ไอ้ขาวๆนี่มันชอบไปกัดไก่ก็เลยใส่ตะกร้อ <laughs> มันก็เลยได้ใส่ตะกร้อ นี่คือสมุนไพรผู้เฒ่าล้มลุก กินแล้วล้มอยู่ดีๆลุกขึ้นมาเลยนะครับ ผู้เฒ่าล้มลุก
เดี๋ยวก็ลองได้หรอก มานี่สามต้น บ่ไงปานใดหรอก ตามคอ ชุดมันติด ที่ติดกันก็หลายตัวนี้
ไปต่อครับ
เนี่ยสามต้นนี่จะเอาบ่ล่ะ
ต่อ
1 2 3 4 5 2
ครับนี่แหละครับบรรยากาศ บ้านๆป่าๆครับ นี่นะครับ หาอยู่หากินไป ตามภาษา
ทิศอามมันเอาแผงนั้นมานำบ่แผงขาด
คนบ้านป่านะครับ
บ่ครับ
ใส่ลายกันไหนทีนี้หมดกันหมด
หาเข้าป่าเข้าดอนอย่างนี้นะครับ พอได้ประทังชีวิต ไปวันๆ ตามภาษาผู้บ่าวบ้านๆเฮานี่ละ เอาอะไรมากมายกับชีวิต เป็นสุขไปเป็นมือๆก็พอแล้วครับ
มาตอน มันละโงกหลาย
ไปเราจะไป เลาะอีก เลาะป่าเลาะดอนไปอย่างนั้นเลยครับ เวียกไม่งานการไม่สร้าง หาเลาะภูเล่น <laughs> ตามภาษาวัยรุ่น คนจร <laughs> แต่ไม่ใช่จรจัดนะครับไม่ใช่จรจัดไม่ใช่ตัวนี้
โอ้มีทางอยู่นี่ตัวนี้
พี่
มีทางอยู่นี่ตัว
พี่
โอ้ยัง
หัวแหย่
เอาอยู่อ่ะ
บ่
เอา
ไปพี่
เศร้าเฮ็ดหยังแย่
ยังว่า
เฮ้ยพี่น้า
พ่อยังเอาเบิดอยู่
ให้ใจถามนะพี่น้า
บ่ได้ขามฟังบ่นี่
ขามยุ่ยได้ยังขาม
ไปแล้ว ไปตัวที่
ร่มรื่นครับร่มรื่นสวยงาม ก็น่าเที่ยวชมอยู่ครับ เที่ยวชมหาเลาะเก็บเห็ด ไปซั่นละ คุณครับ คุณ ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับท่านผู้ชม นี่แหละ นี่แหละครับ เทือกเขา พูนเทิงพูนสุดผู้หัวภูสูงมันสิมีเขื่อนเลยครับพี่น้องครับ ไกลครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเบิ่งครับ โสมครับเขาเรียกโสม
ไป
นี่แหละครับโสม
สวนป่า
ไงบ่มา หน่อยเดียว
โซดู
ต้นกับหัวผสมกันเลย
โอ้ย
ไปครับ
ตรงนานั่นไม่เห็นหรอ นั่นน่ะ หลายต้นนี่อีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งนี่เห็นมาตรงนี้ นี่อีกต้นหนึ่งนี่ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
หัวซ้ำขี้ดังลิง
แต่หัวมันใหญ่ไปใหญ่อย่างนี้ มันต้องอยู่กับดินทรายเนาะต้นใหญ่เนาะ
โอเคแล้วครับ ทั้งคู่ทั้งฟ้าเลือกบ่ได้นะครับ
โอ้นี่คือสวมคัก
ขยาย
<laughs> มีขามีแข้งอีก
มันต้องขยาย
เนียนเลยครับโสมปลา
นี่แหละครับ นี่แหละครับโสมครับโสมปลาตัวผู้หรือตัวเมีย นะ
เบิ้งยี่หลัน มูบอกเขตเลย
บ่มีบักกะดอบ่
โอ้ยตัวผู้นี่กระดอ <laughs> เออกระดอมัน <laughs> มีกระดอมากเลยเห็นป่ะ
ฮะใส่บักกะดอมัน เอามาซูมเบิ่ง ซูมมึงดู ไอ้
<laughs>
นี่แหละครับโสมผูครับ
สูง
กำลังดีครับตัวนี้ครับ <laughs> โสมผู <laughs> โสมผูเลยกำลังดีกว่าโสมแม่เลยครับ เห็นผู้ชายกินกับกำลังดีโสมแม่ผู้หญิงกินกำลังดีครับ
นี่ขนาดนั้น ไหลไปไหล
นี่แหละครับ ขุดโสม ครับหาเห็ดก็มีพ่อดอกครับเห็ดละโงกละเงกก็ดี
โอ้คนนี้ต้นนี้แม่หลาย
โอ้ยแต่มันร่มเย็นดีครับพี่น้องครับ นั่นนี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ใหญ่แล้วตัวนี้
ตัวผู้หรือตัวแม่ครับตัวนี้
คืออยู่นี่
หอยพี่เหงาครับ <laughs> เบิ่ง เบิ่งเบิ่งครับพี่น้องครับตัวนี้มันคือยาวกว่า <laughs> ตัวบางหันแต่โอ้
บรรพบุรุษ <laughs> รุ่นบรรพบุรุษ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยยาวแห้งตัวนี้ โอ้ย
รุ่นบรรพบุรุษเนี่ย
โอ้นี่น้ำ กัน
นี่ครับ มาพอ ต้น เอิ้นว่า ผู้เฒ่าล้มลุกครับผู้เฒ่าล้มลุก คุณนมอย่ากินเด้ครับ ให้แต่ผู้เฒ่ากินผู้เฒ่าล้มลุก
ผู้หนุ่มกินล้มบ่ลุกเลย
<laughs> คุณนมกินนี่ รับรองครับ <laughs> รับรองว่า ลูกบุลม <laughs> รับรองว่าลูกบุลมครับ
เดี๋ยวไม่ห่างยุ่งเลย
<laughs> ยาได้ครับผู้นมยาครับให้ได้ผู้เฒ่ากิน อันนี้
เดี๋ยวไม่ห่างมาได้นอน
<laughs> เอาเล่นมาจะละครับพี่น้อง <laughs> ยังเมียนบ่เมียนดอก <laughs> เอาเล่นตามภาษาวัยรุ่นนะครับ ผู้ละหาก โอ้หากยาวเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ยเป็นแต่เป็นยาครับเว้ย โซ่เบิ่งดู
นี่ครับ กันเฮาพ้อต้นอุดมสมบูรณ์มันสิเป็นแนวนี้ครับ ต้นหยังก่อน <laughs> ต้นผู้เฒ่าล้มลุก
นี่แหล้วผู้เฒ่าล้มลุก หาก
กินดีแท้ๆ
สวยงามครับ เนี่ย ครับไปต่อครับพี่น้องครับ อาจจะพาไปชมวิวเลยครับบัดครับ ชมวิวทิวทัศน์ งามตัวครับแนมไปทางลุ่ม เห็นหอดพุ่นแล้ว หรือว่าเห็นหอดใส ฝ่างามยามแลงกลางทุ่งหนองหานนะครับเนาะ พาไปเบิ่งหนองหานครับ ให้ผมพาไปเบิ่งครับ ขึ้นมาเทิงนี่คือสื่นใจครับ สื่นใจแนมเห็นทางลมก็จึง มีแห้งหัวจิตหัวใจ ยังสบายใจแท้ๆพี่น้องครับ โอ้มีหอดพุทธรูปครับ พุทธรูปเป็นตะขังใช่ครับพี่น้องครับ พุทธรูปเป็นตะขังใช่เลย เดี๋ยวเบิ่งกราบจักหน่อยก่อนครับ ครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาบุญกันครับจังไปต่อเฮา กราบพระก่อนครับ ไปครับกราบพระแล้วเรียบร้อย ชม <coughs> นี่ครับบรรยากาศ รอบๆบริเวณ ครับรอบๆบริเวณ จุดชมวิวครับ นี่ครับ ป่าสดชื่นครับป่า สดชื่น ป่าสดชื่นสวยงามครับ หน้าฝนครับ โอ้ขึ้นมานี่คือจัง สบายใจแท้ๆครับพี่น้องครับ สบายใจแนมลงไปทางลุ่มคือจัง เย็นตาเย็นใจดี โมโหว่าพี่น้องเห็นหรือบ่เห็นนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่น เห็นบ่ครับ พูนที่เห็นเป็นขาวๆเป็น คือสาน้ำอยู่วางขอบฟ้า เขาเอิ้นนั่น หนองหานครับหนองหานหนองหาน แต่ว่าขึ้นมาถึงบรรยากาศดีคักครับ บรรยากาศดีแฮง สงบกายสงบใจดี เป็นแต่มา เดิน เที่ยว เล่นอยู่ครับเที่ยวป่า หาเลาะป่าเลาะดอนเล่นมาซั่นน่ะ รอบๆป่าครับโอ้ เย็นสบายครับลมว่อยๆ ลมว่อยๆลมเย็นโซยๆครับ ลมเย็นโซยๆ ปานอยู่ป่าว่าติ เหนียวอยู่ป่า นี่ครับตูบโหมบ บ่ได้บ่ฮู้กกตูบโหมบ ผู้ฮู้ก็สิฮู้อยู่แล้วเนาะครับผู้บ่ฮู้ก็สิบ่ฮู้ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง นี่กกตูบโหมบนี่ นี่ไผบ่ฮู้จักครับ เป็นยาตัวครับ กินกับป่นก็แซ่บ กินกับลาบก็อร่อย มีครับยามไร่ยามนาเฮาก็มี ลางหม่องก็มีครับลางหม่องก็บ่มี ตามเรื่องมันล่ะครับ เห็ดก็บ่มีพอดอก มาหาเห็ดก็ดีบ่มีสร้างมันเถาะว่าแต่ได้มาเนาะครับ พาพี่พาน้องมาเลาะป่าเลาะภูไปซั่นล่ะ เห็ดหลินจือเด้ครับนี่ เห็ดหลินจือเด้ครับนี่บ่แม่นว่ากินแล้ว ลิ้นจือเลยครับ <laughs> เบื่อ <laughs> บ่แม่นเด้ครับ แต่ว่ากินได้อยู่ครับต้มสุกๆตากแห้งๆ ดีอยู่ครับ
แรกก็บอกว่าจะเอาตัวนี้ดีกว่าว่ะ
ลูกน้องแล่นขนาดครับพี่น้องโอ้ย ลูกน้องนี่ จะแม่นผ่านครับ
หาอะไรเขาเนาะ
มาผ่านผันมักได้คน แต่ว่าคนผ่านผันบ่มักเนาะ <laughs> มักแต่มาผ่านแม่นบ่ครับพี่น้อง แม่นบ่แม่นแต่ว่าเว้าเล่นไปซื่อดอก ตามภาษาหั่นล่ะ